เรือนแพ สุข
ไม่ไร หรือจะไปไว้ใจไอ้สามคนนั้นได้ยังไง มันเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วจะให้มันมาอยู่แพเราได้ยังไง
แต่เขาช่วยลูกเราไว้นะเฮีย แล้วตอนนี้เขาเดือดร้อน เราก็ต้องช่วยเขาคืนสิ นี่ อีกอย่างหนึ่งนะ วัดก็ไฟไหม้ แล้วจะให้เขาไปอยู่ที่ไหนล่ะเฮีย
โอ้ ยว่าไม่สนใจ ก็มันไม่ใช่ธุระของอัว
เฮีย การที่พวกเขาช่วยฉันกับลูกเนี่ย ก็ไม่ใช่ธุระของพวกเขาเหมือนกัน เขามีน้ำใจช่วยเรา เราก็น่าจะมีน้ำใจช่วยเขาบ้าง
น้ำใจ น้ำใจ คนไทยก็มีน้ำใจไปเรื่อย น้ำใจนี่แหละจะนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่เรา
ไม่ใช่เพราะว่าน้ำใจของคนไทยอย่างฉันเหรอเฮีย ที่ทำให้เฮียอยากอยู่ที่นี่ เฮีย เฮียจำวันที่เจอฉันได้ไหม ถ้าฉันไม่มีน้ำใจให้เฮียเอาแพของเฮียมาผูกไว้ที่ท่าน้ำบ้านฉันน่ะ ป่านนี้เฮียคงจะกลับเมืองจีนไปแล้ว นะเฮียนะ นี่ถ้าชาวบ้านเขารู้นะ ว่าเฮียตงเนี่ยมีน้ำใจกับคนพลัดถิ่น เขาก็จะชื่นชม ว่าเฮียตงเนี่ยเป็นคนจีนที่มีจิตใจงามน่ายกย่อง เฮีย เฮีย
อัวจะลองคุยกับพวกมันดูก่อนนะ ถ้าพบว่า ถ้าทางพวกมันไว้ใจได้ อัวอาจจะยอมให้มันอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
เฮีย เฮียจะจ้องหน้าสามคนนี้อีกนานไหมเนี่ย
หรือชื่ออะไร
ผมครับ ผมชื่อลินครับ
เจนครับ
แก้วครับ
หรือมาจากไหน
อุทัยธานีครับ
มาทำอะไรที่นี่
ผมสอบติดในร้อยตำรวจนะครับและจะเข้ามาเรียนที่นี่
แล้วลือ จะมาทำอะไร
คือผมอยากเป็นนักร้องครับ เลยตามเพื่อนๆมาครับ
อีจะมาเป็นนักร้อง เต้นกิ่งลังกิ่ง ไอ้พวกนี้ไม่มีอนาคต ไม่มีอนาคต ไม่หนอไม่ แล้วลือ
น่ารักครับ
ฮะ
ครับ
ลือมาทำอะไร
ผมมาเป็นนักมวยครับ
ไอ้นี่เป็นนักร้อง ไอ้นี่จะไม่เป็นนักมวย เรียนหนังสือไม่เก่งเหรอ หัวไม่ลี ชอบโชคดีโชคต่อย พ่อแม่หรือไม่สั่งสอนน่ะ เข้าเป้ พวกลือ อยากจะมาอยู่เรือนแพของอัวใช่ไหม
ครับ
ครับ
หาเงินมาจ่ายให้อัว เดือนละ50หาให้ไม่ได้ หรือก็ไปอยู่ที่อื่น ว่าพูดอย่างนี้ หรือเข้าใจไหม
เอาไงวะ
ไงล่ะ
เอ็มมีเท่าไหร่วะ
มี
40เหรอ
4 บาท เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริ่งระงมลมพริ้วมา กล่อมปรึกษา ดังว่า ดนตรี
เรียน
หลับอยู่ใน ความรัก และความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวนยวนยีสุดที่จะพัน
เอาเฮ้ย
นา
ไอ้บ้า ดูดีๆดิวะ
พร้อมยัง
ไป
โอเค
หนึ่งสอง ไปเว้ย ค่อยๆนะเว้ยเจน
อับสร เร็วน้ำมาแล้วจ้า เร็ว เฮ้ย
เรื
พี่เจน
อนแพ
น้ำมาแล้วจ้า
สุขจริง อิงกระแส ธารา ริ่งระงมลมพริ้วมา กล่อมปรึกษา ดังว่า ดนตรี หลับอยู่ในความรัก และความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวน
ขอบใจจ้ะ
ยังอบอวนยวนยีสุดที่จะพัน
พี่แก้ว
นา เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา
ขอน้ำพี่กินบ้างสิ
คอยน้ำค้างกรุณา
ขอบใจจ้ะ
อยากมาจากดารา
โอ้โห
แหล่งสวรร
เอ้ยเปิด ไปดิ
วิมานน้อยลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ในเรือนแพ
ว่ายน้ำดิว่าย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  อะไรของเองวะ เห็นไหม ถ้าหายใจไม่ทันขึ้นมาทำไงวะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย อะไรของเองวะเนี่ย เฮ้ย
วิมานน้อยลอยริมฝั่ง
เฮ้ย ว่ายน้ำไม่แข็งเว้ย
ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ใน เรือ